เอาครับ มาเบิ่งนำกันครับเลข
มาเบิ่งนำกัน
เข้าบ่น้องวดนี้
โอ
อ่าแม่น้ำเชียร์แม่โอ้
้ นี่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
เลขออกศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เลขวิ่งน้ำเชียค่ะท่านผู้ชมนี่เขา
สอง
โอ้
อ่าเนี่ยเนี่ย
ยสุดยอีหลีค่ะท่าน
โอ้
สองมาอีหลี
ผู้ชม ศูนย์สองบ่เท่านี่
ออกศูนย์สองตรงๆพร้อม
โอ้ค่ะท่านผู้ชมแรงอันดับหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
ครับ สอง
นี่แหละครับผม
เอ้ยน้ำเชียเขาอีหลี
รู้สึกว่าสามสำนักหลายๆสำนักนี่จะเข้าหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ที่น้ำเชียร์จับนี่
ค่ะ
โอ้
เออ
นี่ครับผม
นี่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 เพิ่นเข้าอีกแล้วนี่นี่
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมสามสำนักที่น้ำเชียประกบเด้อค่ะนี่
สามสำนัก ครับผม
นี่ชุดเต็มนี่เท่า
ชุดเต็มก็มีอีก
ชุดเต็มนี่หำหำนี่พี่ประกายกับพี่ต้อยแตกลางเห็นบ่
หก
หกเจ็ดนี่บ่
หกหก
บ่หกหกโอ้ย
หกหก
เลขออกหกหก
บ่ฮู้จักฮอดเลขออกค่ะท่านผู้ชมลูกก็เลย
พาดหกหก
หัวก็มา
ค่ะ
เมียน
ครับ
อุ้ยสัน
นี่แหละครับผมบรรยากาศโอ้ดีใจนะพี่น้องที่ได้ครับผมครับ
เฒ่านี่แม่ที่เพิ่นว่ารอคอยเฮาตลอดแม่โอ้ยสองงวดแล้วเฒ่าเฮ็ดได้เนี่ย
โอ้
ค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชียอัดคลิปก่อนค่ะ
ครับผม ครับผม
นี่เนาะเฒ่า
แมน
อันเฮาเอาหมดที่มื้อเช้าข่อยก็เว้าเนาะ
แมนเอาหมดทุกตัว
ค่ะแต่ว่า
เลขบน
เลขลางแม่ค่ะท่านผู้ชมที่จริงคันบ่เบิ่นนี่เข้าเลยเดะที่สุดน้ำเชียว่าเนาะเฒ่าเนาะ
แมนอยู่ครับผมนี่แหละครับผม
อันที่ว่า
พี่ต้อยพี่ประกายก็ยังมาถือว่าหลุดเด้อครับผม
ที่ว่าสิบ สิบเจ็ดงวดหลุดเอ่อ
อ่า
สามงวดแหม
แมน
คันบ่เบิ่นนี่เข้าแท้
เข้าแท้ครับผม
นี่เฮาเฮาเอาชุดเต็มเนาะเฒ่าเข้าเลยนี่เห็นบ่
ครับ
ชุดเต็มที่น้ำเชียประกบให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเฒ่านี่แม่เฮาเฮ็ดสำเร็จอีหลี
วิ่งสองเลยสบายเลยครับผม
สิบเอ็ดสำนักเนาะ
แมน
โอ้
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมขอบคุณพี่น้องที่เพิ่น
เป็นน้ำเชี่ยที่ว่าน้ำเชี่ย
ติดตามเพิ่นให้เฮ็ดค่ะ
ชุดเต็มที่ว่าเฮ็ดไว้มากไหมจับเด็กนี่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 
อ๋ออันนี้ของอันอันนี้อันนี้วิ่งข่อยดอก
นี่ของ แมนของน้ำเชี่ยแล้วไปเข่าพร้อมเนาะตัวเด่นนี่แม่ซี่มาถามอยู่ว่าน้ำเชี่ยเฮ็ดได้สองกับสามเด้อแม่งวดนี้
เอาเฒ่าอันผู้ใหญ่ที่ว่าอันอ่าให้เฮาลงมื้อเช้านี่แม่สองตัวเดียวนั่นแหม
แมนแมนโอ้
วิ่งสองตัวเดียวแหม
เออ
โอ้
เลขวันหวยออกกันนะ
สุดยอดเลยเลขวันหวยออกค่ะท่านผู้ชม
ครับสองตัวเดียวครับผม
ค่ะ
ครับ
ป๊าดนี่แม่เลขวินข่อยแม่เฒ่า
ป๊าด ครับ แต่ว่าเลขออกบ่งามปานใดเนาะศูนย์สองแต่ว่าก็น้ำเชี่ยกับบ่พลาดเด้อครับผมครับจับเลขให้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เข้า
นี่แม่เฒ่าแรงอันดับหนึ่งแม่
แม่น <laughs> สุดยอดเลย
สอง
แต่ว่าเขาจะว่าดับเนาะ
สิบเอ็ดสำนักพุ่นเด้อครับนี่
นี่สิบเอ็ดสำนักค่ะ
ครับผม
แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็ดีอยู่เพิ่นให้เวลาเฮาให้คิดน่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับผม
อู้พี่ประกายกับพี่ต้อยลงล่างค่ะ
เอา
ครับ
ท่านผู้ชม
ครับบรรยากาศหลังเลขออกเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ของแม่น้ำเสียเนาะครับ
แม่น
เดี๋ยวมาเบิ่งของอูน้ำไส้กันครับ
โอ้ย
ไปเบิ่งของน้ำใช้ดูบัด
ว่ามีแนวใดแน่เนาะครับไปเบิ่ง
ครับ
เฒ่าเลข
นำกัน
เข้ามา
ล็อกเพิ่นบ่มีศูนย์
ได้เลยครับ เอาครับ หลังจากเบิ่งของแม่น้ำเสียเสร็จแล้วเนาะครับเลขเขาของแม่น้ำเสียครับ ผม มาเบิ่งทางของอูน้ำไส้กันครับ ผม เขาตรงๆก็มีสุดเดียวเด้อครับ ผม แต่ ก็ที่บ่ได้เข้าตรงๆ แต่ว่ามีเป็นเลขวิ่งเนาะครับผมก็มีอยู่สามสำนักครับผม เอาก็เป็นแนวทางเด้อครับผม แม่น้ำเชียดีใจจนตัวสั่นเลยเด้อครับผมอูนำไชจนตกใจเนาะครับนึกว่าแม่นหยังเข้ามาก็ฮ้อง เสียงดังขนาดเลยครับผม <laughs> ดีใจนำแม่นำเชียนำครับผมที่เลขเข้าช่องเนาะครับก็เป็นกำลังแรงใจ เอฟ ซี ทุกคนนะครับสู้ๆนี่ครับผม เลขด่วนสายเมืองนนท์ครับผม นี่ครับ ร้อนๆสดๆเลยครับครับ มื้อเช้าเด้อครับผม เข้าตรงๆเลยครับ ก็อย่าเผลออย่าพลาดครับผมใกล้เลขออกช่องอูนำไชแฮ่งจะแม่นเด้อครับผม เอามันเป็นแบบนี้เนาะครับผมอ่าเซียนหนองนาคำครับผมอ่าเป็นเลขวิ่งเนาะครับ เข้าหกครับผม เลขออกหกหกครับผม แต่ว่างวดนี้นี่ ที่เลขออกก็คือสองศูนย์ครับผม ตรงๆเลยครับอ่าเป็นแนวทางเด้อครับผม ทางของอาจารย์พานทองก็วิ่งหกบนล่างเนาะครับผม เด่นหกครับผม ส่วนโค้งสุดท้ายพ่อสุรินทร์ครับ โอ้เสียดายเด้อครับผมบ่แม่นล่างเนาะครับ เป็นบนเนาะครับหกหกคันตัดเลนเอาเนาะครับผม แต่เลขเพิ่นหน่อยหางเนาะครับผม แต่ก็มีให้เห็นอยู่ครับ เสียดายเปลี่ยนเป็นล่างเนาะครับ โอ้คือสิเข้าตรงๆเลยครับผม เอาอ่าเป็นแนวทางเนาะครับ แต่ว่าปีนี้เลขก็มาดีคือกันล่ะครับผม เลขด่วนสายเมืองนนท์ครับผมก็ปีพศหกหกเลขก็มาให้แล้วเด้อครับผมหกหกครับ เอาเพิ่นก็มาให้โชคให้ลาภแล้วเนาะครับ ปีพศหกหกอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม แนวทาง จากคลิปทางช่องเนาะครับก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับ ที่เลขเข้าที่หมานๆนำกันเนาะครับผมเอาสู้กันไหมครับวันที่สิบหกเนาะครับผมก็เป็นกำลังแรงใจให้ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้แม่นําเชียร์ก็ไปแล้วครับผมไปหาตัดคลิปแล้วครับ อยู่บ้านนี่สัญญาณบ่ค่อยดีเนาะครับอูนำไชก็มาสรุปเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะครับผมมื้อนี้ก็มีสำนักเดียวครับผมเข้าตรงๆครับ เลขด่วนสายเมืองนนท์ครับก็เป็นพี่น้องอูนำไชนี่แหละครับเพิ่นส่งมาจากเป็นกลุ่มพี่น้องญาติพี่น้องนี่แหละครับเพิ่นก็ส่งเลขมาให้อูนำงวดก่อนเพิ่นก็เข้าเนาะครับ งวดนี้อูนำไชเลยลองเบิ่งกันนะเอามาเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งกันนะเลขคุณยายเพิ่นจะเข้าบ่ แต่พอเก่ามาเชียร์ตั้งชื่อเป็นเลขด่วนสายเมืองนนท์เนาะครับผมอ่า เบิ่งเอาเด้อครับผม เพิ่นก็มาให้งวดนี้สองศูนย์มันก็มาอีหลีเนาะครับอูนำไชยก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง บ่ผิดหวังอีหลีครับผม เอางวดที่สามหวังว่าเพิ่นจะเอามาให้อีกเนาะครับผมอูนำไชยจะแคปเอามาเขียนให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ก็ยังงวดนี้แหละครับ เพิ่งเขียนมื้อเช้าเด้อครับผม เพิ่งเขียนมื้อเช้าอูนำไชยว่าจะบ่เอาแล้วครับ แต่ อยากเอามีพอมีคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง บรรยากาศ ครัวหลังบ้านเนาะครับผม จั่งใดมันก็มาสองศูนย์เลยเนาะครับผมโอ้ ครับ อ่าสู้ๆนะครับผม เซียนหนองนาคำวิ่งหกครับผม อาจารย์พานทองหกครับ แต่พอสุรินทร์นี่ตี้ครับผมโอ้ หกหกครับ แต่เป็นบนเนาะครับสามตัว แต่เลขเพิ่นหน่อยหางอีหลีครับผม แต่ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม เอาครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะครับ มาสรุปเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับผม เอา คลิปนี้ก็สู้ๆเด้อครับ วันที่สิบหกสู้กันใหม่ครับ มีไผถูกนำ แม่น้ำเชียบ่เนาะครับผม หมดครอบครัวนี่แม่น้ำเชียถูกอยู่ผู้เดียวครับผมเลขแม่น้ำเชียเอา สิบเอ็ด เซียนครับผมมาจับเล่นใส่กันเนาะครับผมก็ได้ออกมาตรงๆเลยเด้อครับ ทางเซียนแม่น้ำเชียสุดยอดอยู่แล้วครับผม แล้วแม่น้ำเชียก็มาจับเอากับพ่อเก่ามาเชียครับผม เอาครับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองใน งวดหน้าเด้อครับผมสู้กันใหม่ อยู่ดีสำบายสุขคนเด้อครับผม เอาคลิปนี้อูนำไชยก็สิ ขอ จบคลิปเพียงลงส่ำนี้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ